เปิดกล้องละครเรื่อง เรื่องกาลเวก ณที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย บูชาสักการะ ด้วยโภชนียาหาร อันหาไม่ ทั้งหลายเหล่านี้ แด่องค์พระท้าวมหาพรหม องค์พิฆเนศวร พระภูมิเทวานัง บูชา บูชา จตุทัง สักการะวันทนา หรือปา หรือตา บังคับนัง โภชนานัง สาลีนัง สัพพะริวารัง อุทกะวะรัง อาภาขันตุ บริปูสันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิติกา เตปิตุเห อาจิระขันตุ อาโรคโย นะสุเขนะจา ข้าแด่องค์พระท้าวมหาพรหม องค์พระพิฆเนศวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า แม่พระธรณี และเหล่าเทวดา ผู้ทรงฤทธิ์ ซึ่งสถิต อารักขา ในภูมิภาคแห่งนี้ ด้วยวันนี้ เป็นวันดี ข้าพเจ้า เคยจัดวันสามสิบเอ็ดวันตัด พร้อมด้วยดารานักแสดง จะกระทำพิธี บวงสรวง เปิดกล้องละครเรื่อง เรื่องกาลเวก ณที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย บูชาสักการะ ด้วยโภชนียาหาร อันหาไม่ ทั้งหลายเหล่านี้ แก่องค์พระท้าวมหาพรหม องค์พิฆเนศวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า แม่พระธรณี และเหล่าเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย จงโปรดอารักษ์ เครื่องสังเวย ที่อยู่หน้าข้าพเจ้านี้ และจงโปรด แผ่บุญญาอภินิหาร อภิบาลรักษา ตัวข้าพเจ้า ให้ปราศจากทุกโศก โรคภัย ทั้งอุปัทวันตราย อุปสรรคสิ่งขัดข้องนานาประการ จงเสื่อมสูญสิ้นไป ขอท่านจงโปรด ประทานพร ให้พบแต่ความสันติสุข สิริสวัสดิ์ พัฒนาสถาพร เจริญงอกงามไพบูลย์ ยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญกุศลใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำณที่นี้ ขอแผ่ส่วนบุญ ส่วนกุศล ให้องค์พระท้าวมหาพรหม องค์พระพิฆเนศวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า แม่พระธรณี และเหล่าเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ตลอดจน เจ้ากรรมและนายเวร ด้วยเถิด ทุกคนตั้งใจขอพรแล้วมาปักธูปที่เครื่องสังเวยนะครับ ประธานที่จุดเทียนใช่ไหมครับ พวงมาลัยถวายที่องค์พระพรหมเลยนะครับที่ศาลองค์พระพรหมเลยศาลองค์พระ ครับเราถวายที่พระภูมิได้เลยครับ ลงไปนะฮะปักธูปเสร็จแล้วไปถวายที่ศาลเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นามามิอายะตุคุนโต เตวสังขายโย สัพเพ กาเม จรูเป อิริสิหาตเต จันตลิเทวิมาเน ทีเป ระเท จะคาเม จลุวนาหัคเนเท หะวะทุขีเกเต ภุมมาจายันตุเทวา ภะละภะละวิสเม ยากาคันธะพนาคา ติทันตา สันติเกยังโมเนวาวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมัสวรรณกาโร อายัมภะทันตา ธรรมัสวรรณกาโร อายัมภะทันตา ธรรมัสวรรณกาโร อายัมภะทัน ตา อาจาริยาปานังเนสกาลิยสังวิทยายัสสารพะโทสังวินาสันติสิริเทพยะเทยาวิโยพยามังมเหสุรังตถาวสังวิสุทธาเทเวสะสัพโพธิพยะสัพเพมันตุมาลสิทธิโอ พระภูพระธรณีปุภารีตังปริวารายะอิทิสถายะอาคายันตุวาวิปุชันตุสวาหายะนามามิสิรสานาโคปัทภิยังปริหารโตเอหิเมสุสุขสัมปทาโพธิมาทิสังอัตตระโถจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโลคเยนาสุเขนะจาอาคเนยัสมิอัตโถจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโลคเยนาสุเขนะจาภาคินาสมิวิรูหโกจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโลคเยนาสุเขนะจาอาสุตามิเทวาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโลคเยนาสุเขนะจาปาติมาสมิวิรูปโคจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโลคเย นาสุเขนะจาพายัพสมิอาคราชาจะมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโลคเยนาสุเขนะจาอุตตรัสมิอุเวโรจะมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโลคเยนาสุเขจาอิสานัสมิยะถาจะมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโลคเย นาสุขินจาสูปาพยัญชนะสัมปันนังบริบูรณ์ตุโอมนะโมพุทธรัตนังสาระนังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสาระนังคัจฉามิอุปริสมิทิสาภาเอจัตโรเทวามหาเทวาจันโทจาสุริโยจาอินโทจาพรหมโนจาเตยะทิทังกิโตจาสุราโคจาเทวาเสโคจาเทวบุปโคจาเอเตจัตโรเทวาพุทธปัสสนา ธรรมปัสสนาสังฆปัสส นะมะตุเตเจตุเทวะเทวะสัปปริวาโรวิภาคโตโยนาคตาทัสสะนิเยนะโมระเมอัมเหหิสุจุปัญญเตสูปะพยัญชนะสัมปันนังสารีนังโภชนานังวัฏังราชาบุพังทีปังทูปังเตรังคันทะเลปนังอิทังอุจุปการนังปฏิคันหาตุสาธุกังโยติตัง อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุขินจาสูปะพยัญชนะสัพพนังบริบูรณ์ตุเทวตาเตรังบูชานุภาเวนะสัพพะโทสังฆมันตุเตพระยาทิเมนะอริสมาเมตตามโรตุเทวตาเจตุเทวานุภาเวนะสัพพะโสทีภวันตุเต นะโมนะมัสสิตวาข้าแต่พระศรีติวิวิจิตรรัตนาที่คุณอดุลยเทพมหิทธิมเหวราธิบดีบรมปรเมศสุรศักดิ์วรสถิตดำรงศักดิ์และเอกอัครวัชริหรักริเป็นสุภักดิเทวราชและอมรนิวาสรักษาสัพพทิศในเลิกภูมินี้กาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำพิธีกรรมบูชายาทาวิธีตามคติประเพณีบัณฑิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพวินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกองค์จงประสาทประสิทธิพิธีโดยอิสริยานุภาพขอพรท้าวสหัสในเทวราชบรมอิสระโกษาขอพร บรมอิสระมเหวรสุรีศรีบรมมหิวราธิปไตยไตรราชขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาลาทิพวรวิสิทธิ์ขอพรเทพผู้ทรงฤทธิ์สถิตพุทธฐานทั่วอมรขันธ์สัพพะอนันต์จักรวาลภูมิภพไตรวันสัพพะเกาะระเมาะวังอลันลุกลันตาวาวีสิงคอนคนทลากาดำเนินโคนขาวสถานพิมานมาอมรทิพย์เทวสำนักขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษาให้บริษัทวันสามสิบเอ็ดจำกัดพร้อมทีมดารานักแสดงผู้เป็นเจ้าภาพจัดงานพิธีบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องเรื่องการเวกดารานำแสดงโดยคุณมนตรีเกตอักษรคุณภูมิเนตรผลมานพคุณภูริหิรัญพฤกษ์คุณอ่อนจิราแหลมวิไลคุณอลิสลาวงชาลีคุณเพชรปัญญาเหลืองเดชานุรักษ์คุณยดาสุวรรณปัญญาคุณชินาลดีอนุพงศ์ชาคุณประพัฒน์กรไทยนันคุณภูมิแก้วฟ้าเจริญคุณกรวิทย์สารสินคุณกัญญาธนาสว่างคุณคุณอัศนาวุฒรานนท์คุณโสภิตมาลาณอุบลคุณสรวีธนภูมิหิรันกำกับการแสดงโดยคุณจาริวัฒน์อุปการไพพัฒน์และคุณพัทรพงศ์วันนะพร้อมทีมงานให้ความเทวาโยสหาพระโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายะสสาสหเมตตาการุณากายิกาอาภูเทวายัสสะทิโนนะมะสามะสุวัติโห ตุ ข้าพเจ้าขอเคารพนบคำนับองค์ท่านท้าวมหาพรหมท้าวมีฤทธิ์ชัยมงคลเทพาสัพพอารักษ์เทวราชมีอากาศเทวดาสัพพะคณะแมนที่มาเนาพนาสิงขอนทั่วแนวดอนสมรลุเทพทั่วทุกห้องคูหาทุ่งลึกว่าเสวยสกลจบสกลฝั่งแก่เนาละเมาะเทผาหินซุ่มสิงสิงบึงบางเท้าวลีมาศเนาสถานลัดดาวันอุณชาติข้าพระพุทธบาทเทพจัดจัดพร้อมทีมดารานักแสดงผู้เป็นเจ้าภาพจัดงาน สัพพทุกขวินาศสันติสัพพยะวินาศสันติสัพพโลภะวินาศสันติพุทธเตเจนะธรรมเตเจนะสังฆเตเจนะอินทเตเจนะพรหมเตเจนะเทวเตจงเสกสมอย่าค้างขัดข้อง เวนาสิทธิธรรมังตามใจตั้งใจบำรุงบำรุงจงอย่าช้าอย่าเลิกอย่าโลภาสิทธิได้อันทันเทนาสิทธิจติยะตถาคโตมาสังเพชรเสด็จมามอดขันใจปอพายแก้วพระเอ๋ยคนไทยชนะนาล้างภัยวีรนาสิทธิราโพนิรันตลังสัพพลาทุกสิ่งสารจนนิรันดร์ลังล้นดุจท่อนาทีทนอย่ารู้ขาดสูเลนาสัพพสิทธิภวันตุเต สัพพพรจงประสิทธิ์แด่บริษัทวันสามสิบเอ็ดจำกัดพร้อมทีมดารานักแสดงผู้เป็นเจ้าภาพจัดงานพิธีบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องเรือนการเวกดารานำแสดงโดยคุณมนตรีบัวอักษรคุณภูมิเนตรหงมานพคุณภูริหิรัญพฤกษ์คุณอรจิราแหลวิไลคุณอริสราวงชาลีคุณเพชรปัญญาเหลืองเดชานุรักษ์คุณยะนา จิรันกำกับการแสดงโดยคุณจาริวัฒน์ อุปการชัยพัฒน์คุณรัตนพงศ์วันละยาชาให้ได้เสกสมตามข้าพเจ้าร่ำร้องให้แต่นี้เธอ
ไม่โฟกัสวะ
เชิญทีมดารานักแสดงนะครับ แล้วผู้กำกับของพิธียืนที่หน้าโต๊ะครับเพื่อต่อโตถ้าต่อต่อมาถวาย พอดีจับจะออกมานะครับอย่าเพิ่งโกนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูช่วยช่วย อ่า เดี๋ยวตั้งใจนะครับแล้วเดี๋ยวว่าตามพร้อมกันนะ มองไปที่องค์พระพรหมนะครับ มองไปที่องค์พระพรหมเราจะขอพรจากองค์พระมหาพรหมนะครับแล้วเราจะที่จะเหลือ ตั้งใจว่าตามนะครับ สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพะกัมมัง ปะสิทธิเม ข้าพเจ้า บริษัทวันสามสิบเอ็ดจำกัด พร้อมทีมดารานักแสดง ผู้เป็นเจ้าภาพ จัดงานพิธี บวงสรวง เปิดกล้องละครเรื่อง เรือนกาลเวก ให้ขอพร จากองค์ท่านท้าวมหาพรหม องค์พระพิฆเนศวร และองค์คุณตาคุณยาย และเหล่าเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย จงโปรดประทานพร ให้บริษัทวันสามสิบเอ็ดจำกัด จงมีแต่ความเจริญ รุ่งเรืองเหมือนดาวเรือง มีคนรักคนชอบ ละครเรื่อง เรือนกาลเวก เหมือนดอกรัก เงินทองไหลมาเทมา ดังข้าวเปลือกข้าวสารทั่วนา ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย กำลังจะหว่านออกไป อธิษฐานตามประสงค์และโปรยให้หมดเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้ววางพานเลยเป็นอาเสร็จพิธีนะครับขอบคุณมากครับ อ่าเดี๋ยวขอเชิญประธาน เอ่อลาลาก่อน โอ สัสสะ เสสังมัคควายาจามะ เมื่อเราเทพยาเจ้าทั้งหลาย ที่ได้เสด็จลงมาในวันนี้ ได้